ระวังมันร่วงนะคะถ้ามันร่วงหายนะถ้าติดอ่ะ จะมองอยู่ไกลๆนะครับ เขาทำต้น คริสต์มาสกันนะครับผม ทำตั้งแต่เที่ยงนะครับ ขึ้นโครงสร้างโดยใช้วัดนะครับ ไม้ไผ่แล้วก็ ลวดนะครับ นี่ไอเดียดีครับแล้วก็ใส่ ตะกร้านะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้านี่นะครับ ไอเดียดีนะครับใช้วัดไอเดียดี สงสัยปีนี้ต้องปลูกต้นไทรไว้นะครับ ปีหน้าก็ใช้ได้พอดี อันนี้กำลังช่วยกันทำครับ เขาก็จะตกแต่งนะครับ ตามสไตล์นะครับ เราก็จะแอบซุ่มอยู่ไกลๆนะครับ
อันนี้มันถูกใจเขาหมดเหรอ
เตรียมการครับ เพื่อความสนุกครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ
ที่หลังก็พุงมาแม่โอนไป ของเยอะๆน่ะเมื่อไหร่จะไปเจอ
ย้อมสีผมอะไรนะ
เหมือนเดินตลาดอ่ะเจอของใส่ซื้อ
เตรียมงานตั้งแต่เนิ่นๆครับ
โอ้ สอนหลานเนาะแต่ละคน ไม่สอนดี
อืม
มีเยอะมันเป็นลูกว่าเราสอนลูกไปบ้าง แม่โกหกแม่ไม่โกหก
สิ่งที่ครูบ่นมีแต่คนสอนหลานดีๆบ้าง ผู้ป่วยมาหรือเปล่าครับ ผู้มานวดหรือเปล่าเนาะ
4 โมงแล้วค่ะ
ผู้มานวดหรือว่ายังไงเนาะนี่เนาะ ใช่ผู้มานวดหรือเปล่าเออหรือยังไงครับ ใส่นอครับ มาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านบ่ โอ้ ข้างหลังเลยครับ
เพิ่นบ่ได้ย้ายบ่
บ่ครับ อยู่หม่องเก่าครับผม เชิญ เชิญครับ เชิญ
เอาก็เตียงว่า
เพิ่นอยู่นั่นแหละครับ เพิ่งออกจากห้องหาหมอเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ มาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านครับผม มาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซื้อแปลนมาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เพิ่งเอาเส้นออกเมื่อกี้นี้นะครับ เพิ่งออกจากห้องไปนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับ เส้นออกแล้วนะครับ เส้นออกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็มีลูกบ้านมาเยี่ยมนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ วันนี้ก็มีผู้ป่วยที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หนึ่งท่านนะครับ ก็ประเมินกันไว้นะครับ 1 เดือนครับผม เคสนี้อยู่ในกัน 1 เดือนนะครับ ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็คงจะปีหน้านะครับ ได้กลับบ้านครับผม คงจะเป็นปีหน้านะครับ จะได้กลับบ้าน อันนี้อยู่ด้วยกันยาวเลยครับ ไปฉลองปีใหม่ด้วยกันเลยครับ คุณแม่ที่มาจากอำนาจเจริญนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนี่มาบ่อยมากนะครับ เขตอุบลนะครับ อุบล อำนาจเจริญ ยโสเนี่ย มาเยอะครับ รองมาก็จะเป็นขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น ชัยภูมิ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ แต่ว่ามหาสารคามนี่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ ที่มา ที่ผมดูนะครับ จาก 2 ปีที่ผ่านมานะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ศรีสะเกษด้วยนะครับ ศรีสะเกษก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ศรีสะเกษก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ จู่ๆนี่มาแบบบางทีแบบ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ย สามคนสี่คนก็มีครับ จากศรีเกษ สุรินทร์ อย่างเงี้ยครับ ว่าภาคใต้นานๆทีหนึ่งนะครับ แต่เวลามาก็จะมาแบบติดๆเหมือนกันนะครับ ภาคใต้ มาจากภาคใต้นะครับ ตอนนี้ก็มีภาคเหนืออยู่หนึ่งท่านนะครับ จากภาคเหนือนะครับ ภาคเหนืออยู่จังหวัดตากนะครับ แต่ว่าไปทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะครับ จังหวัดตาก แกก็บอกว่า ส่วนมากแกไปใช้ชีวิตอยู่ที่ชลบุรีนะครับ ไปทำงานนะครับ นานๆ ได้กลับบ้านเกิดทีหนึ่งนะครับ ที่ลงคลิปเมื่อเช้านี้นะครับ ลงคลิปแกแทบทุกวันนะครับ ลงคลิปแกแทบทุกวันเลยนะครับ คุณพี่ที่มาจากจังหวัดตากนะครับ แต่ว่าไปทำงานอยู่ชลบุรี แล้วก็มีแฟนอยู่ที่นู่นนะครับ ส่วนคุณพี่สุดหล่อของเรานี่ก็โอ้ครับ อาการดีขึ้นนะครับ คุณหมอบอกว่า กระดูกเริ่มขยับแล้วนะครับ เป็นขาหนีบนะครับ ขาหนีบ แล้วก็พังผืดหินเกาะนะครับ เนี่ยคุณหมอบอกว่ากระดูกเริ่มขยับบ้างแล้ว ว่าแกขยัน ขยันนะครับ ขยันซ่อมตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ขยันเดินมากๆ ไม่ค่อยจะนอนอยู่กับที่นะครับ จะเดินอย่างนี้นะครับ ก็จะเดินของแกอย่างนี้นะครับ ผมยังบ่นให้แกอยู่ โอ้ ทำไมขยันเดินแท้ แกบอกว่า อยู่บ้านผมก็เดินอย่างนี้นะครับ ลงทุ่งนาไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับ จะไปที่ทุ่งนามากกว่า จะไปที่ทุ่งนา ดูจากลักษณะก็คงจะใช่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆ บ่ายแก่ๆ นะครับ ช่วงบ่ายแก่ๆ อู้ เดินทางกลับแล้วนะครับ มาเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านนะครับผม เยี่ยมผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ไปครับ กำลังใจดีครับ มีลูกบ้านมาเยี่ยมทุกวันครับ ผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนในพื้นที่นะครับ อยู่ไม่ไกลครับผม ก็ดีใจนะครับ วันนี้นะครับ เส้นออกแล้วนะครับ ว่าช่วงปีใหม่บอกว่ามีงานต้องเคลียร์เยอะนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็งานก็เยอะเป็นธรรมดา เป็นถึงระดับผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีงานเยอะเป็นธรรมดานะครับ ช่วงปลายปีนะครับ
ยังไม่ขาย
ยังไม่ตั้งร้านเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผม